I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
พลพรรคนักปรุง plus
สนับสนุนรายการโดย พาสต้า Agnesi
วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ง่ายๆกันนะครับ สูตรนี้ง่ายแต่ดูหรูหราที่สำคัญที่สุดก็คืออร่อยมากครับ ส่วนประกอบแรกนะครับที่เราจะมาเตรียมกันนะครับ เป็นส่วนประกอบที่เรียกว่าเพิ่มกลิ่นอาย ในเรื่องของรสชาติและความหอมให้กับเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือกระเทียมกองฟีนะครับ การกองฟีก็คือเป็นการที่เอาอาหารที่เราต้องการจะกองฟีเนี่ยนะครับไปอยู่ในน้ำมัน แล้วก็ใช้ความร้อนค่อนข้างต่ำนะครับ ค่อยๆให้ด้านในเนี่ยสุกไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันน้ำมันก็จะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เราจะกองฟีเจ้ากระเทียมครับ และหลังจากนั้นเราจะใช้กระเทียมเนี่ยในการปรุงพาสต้าของเรา ส่วนน้ำมันตัวนี้เราก็จะเอามาปรุงพาสต้าเช่นเดียวกัน รวมถึงปรุงหอยเชลล์ของเราด้วยครับ ตั้งไฟนะครับ ใช้ความร้อนต่ำๆครับ ตั้งไฟไปเรื่อยๆประมาณ สิบห้า นาทีครับ ตักน้ำมันกระเทียมนะครับ ออกมาประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงในกระทะครับ โรยเกลือและพริกไทยบนหอยเชลล์ครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ นำหอยเชลล์ลงไปจี่ด้านละสามนาทีครับ หอยเชลล์ของเราสุกดีแล้วครับผม เรานำออกมาพักนะครับ และตอนนี้นะครับ น้ำมันกระเทียมของเราเนี่ยก็หอมละ กระเทียมก็นุ่มแล้วนะครับ เราสามารถลองเอามีดเล็กๆนะครับ ลองจิ้มไปที่เนื้อเขาดู เราจะรู้เลยว่าเขานุ่มมากทีเดียวครับ และสำหรับเส้นพาสต้าที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ หมายเลขสามของ Agnesi ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น Bronzo super premium เลยเนี่ยนะครับ เขาบอกไว้แล้วว่าเส้นจะหนึบกว่าเดิม แถมตัวซอสก็เกาะดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวเส้นเขากันครับ เส้นตัวนี้นะครับจะขึ้นรูปเป็นพิเศษเลยนะครับ พิมพ์ของเขาเนี่ยจะทำให้ตัวเส้นเนี่ยมีลักษณะที่สากๆนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ ซึ่งลักษณะตรงนี้นะครับจะทำให้เส้นเนี่ยสามารถเกาะซอสได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เส้นรุ่นนี้ทำจากแป้งสาลีดูลัมที่มาจากประเทศอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปครับ ใส่เส้นลงไปนะครับ ใส่แล้วก็อย่าลืมคนเป็นระยะนะครับ จับเวลานะครับ ให้ได้เนื้อสัมผัสออเดนเต้ เส้นตัวนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น เก้า นาทีครับ ในกระทะนะครับ เราใส่น้ำมันลงไป สองช้อนโต๊ะครับ ใส่เบคอนลงไปผัด เบคอนของเราสีสวยแล้วครับ ตักออกจากน้ำมันขึ้นมาพักครับ พริกแห้งครับ ผัดกับน้ำมันเล็กน้อยให้สีสวยนะครับ ตามด้วยหอมแดง ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง พริกไทย เกลือ เราจะลดความร้อนโดยการตักน้ำลวกเส้นลงไปหนึ่งกระบวยครับ ตามด้วยส่วนประกอบของเคเปอร์ครับ มะกอกดำ และมะเขือเทศ sun-dried คลุกเคล้าเส้นกับตัวซอสนะครับ ใส่เบคอนลงไปครึ่งหนึ่งครับ โรยพาสเล่เล็กน้อยครับ ปิดไฟแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เอาละครับ พร้อมลงจานเสิร์ฟแล้วครับ โรยด้วยเบคอนเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ กระเทียมกองฟรีที่เราปรุงไว้ครับ หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากนะครับ แต่มีหน้าตาหรูหรา น่ารับประทานที่สำคัญอร่อย และเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านเช่นเดียวกันครับ
พลพรรคนักปรุง plus.